เพต้นไม้ต้นนี้ค่ะ อดีตภูมิเกิดของเขาภูมิกำเนิดเขาคือกาฝาก ดูทำต้นไม้ต้นนี้จนตายเนี่ย ต้นไม้ใหญ่ท่านเนี่ย เขาตัดมาให้คุณแม่เนี่ย ต้นกาฝากนี่ กิ่ง กิ่งเท่านิ้วมือนี่ค่ะ กิ่งเท่านิ้วเนี่ยเอามา คุณแม่เอามามาปลูกวันที่ยี่สิบสี่เมษายนพศห้าสี่ค่ะ อธิษฐานจิตฝากกับพระพุทธเจ้า เพราะภูมิกำเนิดต้นกาฝากเขาอยู่ต้นไม้ไหนจะทำให้ต้นไม้นั้นเดือดร้อนเนี่ย ต้นนี้จนตายซากเลยเนี่ย เขาตัดเอาต้นมันไปทำเสา แล้วก็ปลายมีกาฝากติดเขาก็เลยมาให้คุณแม่ คุณแม่ก็เลยบอกเขาว่า ในเมื่อเธออยู่ต้นไม้ไหน เธอทำความเดือดร้อนให้ต้นไม้ทุกต้น อ้าว งั้นมาอยู่กับพระพุทธเจ้ามะ เมื่อมาอยู่ตรงนี้แล้ว เธอต้องแปรรูปนะ เธอต้องเปลี่ยนแปลงรูปโฉมตัวเองจากเธอที่ไร้ค่าเป็นต้นไม้ที่ไร้ค่า อยู่ต้นไม้ไหนก็ให้ต้นไม้นั้นเดือดร้อน ทำให้เจ้าบ้านต้องตาย ต้องตายดับตายวายตายเฉาหมดเลย ทีนี้มาอยู่กับพุทธะแล้ว เธอต้องเปลี่ยนรูปโฉมตัวเองนะคะ ต้องเจริญเติบโตแตกกิ่งก้านสาขาสร้างมูลค่าเพิ่มให้ตัวเอง นะ ในที่สุดก็ได้เลยในลูกร่มใหญ่เบ้อเลยยังกับต้นโพเลยเห็นไหมนี่อดีตเขาเป็นต้นกาฝากที่ไร้ค่านะ อยู่ต้นไม้ไหนก็ทำให้ต้นไม้นั้นตาย แต่เมื่อมาอยู่กับพุทธธรรมแล้วดูสิ เขากลายพันธุ์เป็นต้นไม้ที่มีค่ามหาศาลเลยนี่ เป็นร่มเงาแตกกิ่งก้านสาขา ญาติโยมคนคนไหนมาก็นั่งพักร่มบอกเย็นจังเลย เขาบอกเธอรู้ไหมอดีตเขาคือกาฝากที่ไร้ค่า พอมาอยู่กับพุทธะแล้วมาอยู่ในเขตพุทธะแล้ว เป็นต้นไม้ที่มีคุณค่ามหาศาลให้ร่มให้เงาแตกกิ่งก้าน เพราะเขาได้มาอยู่ถูกที่ไงคะ มาอยู่กับเขตพุทธสถาน มาฝากชีวิตอินทรีย์ไว้กับพระพุทธเจ้ากับพุทธะ ฉันใดก็ฉันนั้นคนก็เหมือนกัน ถ้าชีวิตเราไร้ค่า เกิดมาชาตินี้ทำแต่สิ่งชั่วช้าเร็วทรามไปอยู่ที่ไหนก็ทำให้สถานที่ตรงนั้นเดือดร้อนดุจดังถือกองไฟไปในไปด้วยไปที่ไหนก็ไปเผาไปไหม้เขา เข้ากลุ่มไหนก็แตกกลุ่มนั้น ทั้งศีลห้าข้อก็ไม่มีผิดหมดเลย ทั้งฆ่าทั้งลักทั้งผิดในกามทั้งโกหกกินเหล้าเมาเบียร์ซื้อจ่ายขายแจก ทำร้ายสติปัญญาตัวเองและทำร้ายสติปัญญาผู้อื่น ลักเล็กขโมยน้อยทุกสิ่งทุกประการน่ะ เมื่อมีโอกาสและเข้ามาสู่เส้นทางธรรมและมาพบ มาพบเส้นทางแห่งพุทธะพบเส้นทางแห่งธรรมวินัย กลับหางกลับหัวกลับชั่วเปลี่ยนเดียเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองขึ้นมา ก็จะกลายเป็นบุคคลที่ ได้เกิดใหม่ได้ชีวิตใหม่ในเส้นทางแห่งธรรม ยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทในชีวิตชาติเกิด ถ้าผู้ใดได้พบพระพุทธเจ้าแล้ว บุคคลนั้นเท่ากับเป็นบุคคลที่โชคดียิ่งกว่าถูกแจ็คพอตแสนล้านซะอีกนะจะบอกให้ เพราะชีวิตเราได้เกิดใหม่ชีวิตเราไม่ตกต่ำไปสู่โลกที่ชั่วแล้ว ดุจดังกาฝากต้นนี้นะคะ เขาได้อยู่เขามาพบคุณแม่ชี คุณแม่ชีเลยเปลี่ยนภพภูมิให้เขา เธอจงมาเป็นต้นไม้ที่ให้ร่มให้เงาในเขตพุทธทานเถิด อดีตเธอเกิดเป็นกาฝากทำให้ต้นไม้ทุกต้นที่เธออยู่ด้วยต้องวิบัติชิบหายไปเพราะเธอเป็นต้นเหตุ แย่งน้ำเขากินจนต้นไม้แม่จนตาย ฉะนั้นเมื่อเธอมาอยู่กับพุทธะแล้วเธอต้องให้ร่มให้เงานะ แก้ไขเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองชดเชยความ เลวทรามที่ไม่ดีของเธอตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอให้เธอเป็นต้นไม้ ที่ที่มีมูลค่าจนหาค่าไม่ได้ จนหาค่าไม่ได้ก็หมายถึงว่าค่ายิ่งใหญ่เหลือเกิน ไม่ใช่ค่าตัวนี้นะ มูลค่ามากมาย มูลค่าในชีวิต ต้นไม้ต้นนี้มากมายแล้วทีเนี้ยเห็นไหมคะ ร่มใหญ่เลยสวยงามซะด้วยนะ น่านน่านน่านเห็นไหมฉะนั้นถ้าใครพบพระพุทธเจ้าแล้วยังเป็นคนเลวคนชั่วอยู่นะ จะอายต้นกาฝากต้นนี้นะคะ อายแน่ๆเลย เดี๋ยวคุณแม่จะไปเอาภาพกาฝากกับ ตอนกำเนิดตรงนี้ให้ดูคุณแม่มีภาพ ปลูกเมื่อยี่สิบสี่เมษายนพศห้าสี่ค่ะ เห็นไหมคะ น่าอัศจรรย์จริงหนอเมื่อมาพบพุทธะไม่ว่าต้นไม้หรือบุคคลก็แล้วแต่ จะได้ชีวิตใหม่ทันทีเลย เป็นคนก็เป็นคนน่ารักน่าเมตตาไปไหนก็มีแต่คนรักเป็นที่เมตตา เป็นที่รักที่เมตตาของเทวดามนุษย์ทั้งปวง ต้นไม้เหมือนกัน จะให้ความร่มเงาถ้าต้นไม้ดอกก็ออกดอกให้สวยงามถ้าต้นไม้ร่มก็ ให้ร่มให้เงาเห็นไหมเหมือนกาฝากต้นนี้ เอาลูกมาขึ้นต้น กาฝากโชว์หน่อย มาลูกมา อืดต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 ืด ไปขึ้นไปเลย มาเหมียวมา ขึ้นไปเลยลูก ขึ้นเลย ขึ้นเลย งามจัง ต้นกาฝากออกลูกเป็นแมวแล้ว ต้นกาฝากออกลูกเป็นแมว ต้นกาฝากต้นนี้ออกลูก ออกลูกเป็นแมว เนาะ หนูจะย่านเฮ็ดหยัง หึ